สวัสดีวันจันทร์นะ วันนี้วันจันทร์เอ่อวันที่อะไรไม่รู้ แต่ว่าช่างชาติก็ได้ทำตามคำพูดคือเสร็จแล้ว <coughs> นะเจ้าดีแม็กเนี่ยเนี่ยช่างชาติทำสีนะ ไอ้หลังจากที่เคาะทุบทุบทุบคุบเคาะเคาะอะไรมาทุบกันปงบังปงบังหลายวันเลยนะสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะอ่าเนี่ยเสร็จแล้วนะนะ เนี่ยให้ดูนะสงกรานต์ให้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วสงกรานต์ไม่ได้หยุดเสร็จแล้วนี่เจ้าดีแม็กนะดีแม็กอะไรเดี๋ยวดูก่อน อืมนี่นะ ก็ไอ้ไอ้รุ่นอะไรนะ ช่างก็ไม่รู้หรอกไอ้พวกรถเรื่องของรถนะ ไอ้เรื่องทำงานก็คือเรื่องทำงานนะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย อืม ตอนนี้ก็ส่งงานแล้วส่งเมื่อกี้ไปแล้วคันหนึ่งนะ ส่งไปแล้วคันหนึ่งก็คือรถไถนะเจ้าเจ้าโลกร้อยสิบห้านะ อืม ทีนี้ช่างก็ทำการส่งงานก็จะส่งงานแล้ว นิดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มาเก็บงานหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลานะ ตอนนี้ก็เอ่อไอ้คันนี้ก็ล้างแอร์นะ อืมเดี๋ยวให้ดูนะ ก็ว่างๆก็ล้างแอร์นี่มันร้อนเนี่ยเนี่ยล้างแอร์แล้วอืม เนี่ย พัดลมแอร์ตันนะ นะตะแกรงตันก็ล้างไปแล้วเรียบร้อยนะยังไม่ประกอบเลยจะเปิดให้ดู เออเขายังไม่ประกอบเลยนี่ไง ล้างเสร็จแล้วยังไม่ประกอบเลยนะเวลาล้างก็ล้างตรงนี้นะนั่นนะเจ้าดีแม็กนะ ล้างตรงนี้แหละนะแล้วแอร์ก็จะเย็นเหมือนเดิมนะ มาหลายปีนะแล้วก็งานใหม่เข้ามาอีกแล้วเรายังไม่ใส่หน้ากากเลยเนี่ย งานใหม่เข้ามาก็นี่ไงเจ้าวีโก้นะ วีโก้เขานี่เนี่ย <coughs> ชนกันมายับเยินเนี่ยเจ้าของก็ซื้อมาแล้วแต่ว่า เขาให้ตังค์ไว้แล้วนิดหน่อยอ่านิดหน่อยคงไม่พอทำหรอกแล้วก็ทำอย่างอื่นต่อนี่ไง <laughs> นี่ไงเจ้าวิโก้เนี่ย นี่เขาซื้อมือสองมาของแท้นะเออเราต้องมาเก็บสีนะอ่าเก็บสีและนี่คงยังเหมือนเดิมนะแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยนี่มาใหม่อีกแล้วนี่ไง เนี่ยกางร่มเลย เจ้าของเขาร่มมากางเขาบอกกลัวรถร้อนเอานะเออก็มาอีกแล้วบอกค่อยๆกันทยอยกันมาอย่าเพิ่งมาหลายคันโอ้ช่างช่างมีเวลาที่ไหนอ่ะ โอ้ยไม่มีเวลาเลยบอกทยอยทยอยกันมานะพี่น้องนะอย่าเพิ่งมาทีเดียวนะก็คลิปนี้ไม่มีงานสร้างให้เห็นนะก็คือรีวิวให้ดูเฉยๆว่าช่างชาติไม่ได้หายไปไหนเนาะ ก็เหลือพรุ่งนี้น่าจะจัดการไอ้เจ้า คูโบต้านะ คูโบต้าก็คือไอ้คูโบต้าร้อยสิบห้านะเนี่ย ก็ยังอยู่คงเหมือนเดิมเนี่ย ประกอบลูกปืนประกอบเฟืองนะ ก็คงเหมือนเดิมแต่พรุ่งนี้ก็ติดเครื่องแล้วไอ้ตัวนั้นติดเครื่องแล้วว่าจะติดเครื่องให้ฟังแต่ว่าเขาเอาไปเมื่อกี้เองเช็คบิลแล้วเนาะ หมดไปหมื่นกว่าเนาะเจ้าของเขาโอเคเขาไม่ได้เสียอะไรนะเขาเขารู้มีคนแนะนำมาก็คือแนะนำตามๆกันมานะเออ ทำหลายอย่างนะโครงก็ทำนะโครงก็ซ่อมนะเกียร์ก็หลุดนะเครื่องก็ทำนะ ก็คลิปนี้ช่างชาติก็ขอ จบแค่นี้เพราะว่า <coughs> มันก็ไม่มีเวลาน่ะนะถ้าใครอยากให้ซ่อมอะไรก็คอมเมนต์มานะคอมเมนต์ว่าให้ช่างชาติซ่อมอะไรนะ ช่างชาติซ่อมได้หมดทุกอย่างแล้วนะเนี่ยล่าสุดก็คือเจ้านี่แหละนะเคยเจอไปรอบแล้ว แต่ว่ามาอีกรอบหนึ่งก็คือ อ่าช่างชาติให้คะแนนตัวเองแล้วกันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะช่างชาติก็ไม่ได้ทำสีอะไรเก่งมากมายนะแต่ดูเอาแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับช่างชาติก็คือคลิปนี้ขอจบแค่นี้ขอกด กระดิ่งกดอะไรก็กดไปกดแชร์กดไลค์นะติดตามช่างชาติแล้วก็ช่างชาติจะได้มีผลงานดีๆนะ ทำคลิปให้ดูกันเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง